ความเสี่ยงที่สำคัญต่อ Symbotic หนึ่ง การกระจุกตัวของลูกค้า พึ่งพาลูกค้าหลัก รายได้ส่วนใหญ่ในปัจจุบันขึ้นอยู่กับวอลมาร์ทหากความสัมพันธ์กับลูกค้ารายนี้เปลี่ยนไปหรือวอลมาร์ทชะลอการติดตั้งระบบใหม่ จะส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อรายได้ของ Symbotic สอง ความท้าทายในการทำกำไร ยังขาดทุนสุทธิ แม้จะมีรายได้รวมที่เติบโตอย่างรวดเร็วแต่บริษัทยังคงมีผลขาดทุนสุทธิ แม้ว่า อี บิทดา ที่ปรับปรุงแล้วจะเป็นบวก การลงทุนด้านการวิจัย และพัฒนาและค่าใช้จ่ายในการขยายธุรกิจที่สูงทำให้การบรรลุจุดคุ้มทุน และทำกำไรสุทธิเป็นความท้าทายที่สำคัญ สาม การแข่งขันที่รุนแรง คู่แข่งรายใหญ่และเล็ก Symbotic แข่งขันกับบริษัทที่ให้บริการระบบอัตโนมัติในคลังสินค้าแบบดั้งเดิม เช่น แนป เดฟุคุ และคู่แข่งด้านเทคโนโลยีหุ่นยนต์ใหม่ๆ ที่ใช้ เอ ไอ ซึ่งอาจมีเทคโนโลยีที่ก้าวหน้า และราคาที่แข่งขันได้มากกว่า สี่ ความผันผวนของราคาหุ้นและการประเมินมูลค่า มูลค่าที่สูง เนื่องจากเป็นหุ้นเทคโนโลยีที่มีการเติบโตสูง ราคาหุ้นของ Symbotic จึงซื้อขายในระดับอัตราส่วนมูลค่าที่สูงมาก เมื่อเทียบกับรายได้และกำไรปัจจุบัน ซึ่งทำให้ราคาหุ้นมีความอ่อนไหวต่อข่าวเชิงลบ หรือผลประกอบการที่พลาดเป้าหมายเล็กน้อย ห้า ความเสี่ยงในการดำเนินงานและการขยายตัว ความซับซ้อนของระบบ การติดตั้งระบบขนาดใหญ่ ต้องใช้เวลาเงินทุน และทรัพยากรจำนวนมาก หากโครงการล่าช้าหรือเกิดปัญหาทางเทคนิค จะส่งผลกระทบต่อทั้งรายได้และความน่าเชื่อถือของบริษัท